เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี นิวก็เลยอยากจะทำเรื่องราวของ Manita Wedding นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังหรือว่าแฟนๆของ manita รู้จัก manita มากขึ้น รู้จักตัวนิวเองมากขึ้นนะคะ นอกจากในแง่ของการพูดเรื่องแต่งงานก็อาจจะเป็นเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิต หรือว่ามุมมองการทำธุรกิจนะคะ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 กับ 2 เนี่ยก็อย่าลืมคลิกกลับไปดูก่อนได้เลยนะคะ EP นี้ค่ะเราจะมาพูดถึงวิวัฒนาการหน้าร้านของ Manita Wedding กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนแรกเลยอะค่ะที่เราเริ่มต้นขายการ์ดแต่งงาน เราก็ใช้พื้นที่ในบ้านเราเนี่ยแหละที่ใช้ต้อนรับลูกค้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะต้องทำอะไรยังไงทำแบบไหนนะคะ เราก็เลยใช้พื้นที่ในส่วนห้องรับแขกในการเป็นที่รองรับลูกค้า มีที่ให้ลูกค้านั่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาการ์ดมาปิดตามกำแพง ก็ไม่ได้แบบตกแต่งอะไรเยอะ เพราะว่ามันก็คือเพิ่งเริ่มต้น แล้วเราก็เริ่มทำการตลาดหลักๆ ก็คือจะโพสต์ลง Facebook มียิง ad ทาง Facebook ก็เริ่มมีลูกค้าติดต่อเข้ามาพูดคุย ตอนนั้นก็ยังงงๆเนอะเราก็ยังแบบไม่ได้เคยเป็นคนขายของมาก่อนอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่รู้จะพูดยังไงต้องอะไรยังไงบ้าง แต่สุดท้ายก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ จากที่นั่ง1ที่ก็เป็น2ที่3ที่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าตอนนั้นด้วยพื้นที่ของเราเองอะค่ะ มันอาจจะค่อนข้างจำกัดมากๆ เพราะว่าในช่วงที่เราเริ่มต้นทำมานิตาเนี่ยเราก็ยังทำธุรกิจถ่ายภาพอยู่ มันก็จะต้องแบ่งพื้นที่สำหรับให้ลูกค้ามาเลือกชุดลองชุด หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับที่เป็นธุรกิจถ่ายภาพด้วย ก็จนเราทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้น รวมถึงทีมงานเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานขายเอง พนักงานออกแบบ เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องเริ่มที่จะขยับขยายและเราก็เลยเปลี่ยนมาเช่าตึกแถวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่พื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็นพื้นที่ในการรับลูกค้า แล้วก็ชั้นอื่นๆ ก็จะเป็นพื้นที่ทำงานของพนักงานนะคะ เราน่าจะเรียกได้ว่าย้ายหน้าร้านทุกๆประมาณ 2-3 ปี ก็ย้ายมาประมาณน่าจะแบบครั้งที่ 4 นะคะ ล่าสุดก็คือครั้งที่ 4 ที่เราย้ายมาที่เป็นสาขาปัจจุบันของแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เราย้ายมาที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเราก็ออกแบบเองทั้งหมดเลยก็คือแบบออกแนวประหยัดก็ดีไซน์ในเรื่อง floor plan เองในเรื่องธีมเรื่องโทนอะไรต่างๆ เองทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วไอเดียของเราอะค่ะ เราไม่ได้ต้องการหน้าร้านเพื่อที่จะปิดการขายเท่านั้น แต่เราอยากมี space ที่ค่อนข้างใหญ่ มันก็จะคล้ายๆแบบกับอีเกียเนาะที่เราไปเดินดูเฟอร์นิเจอร์เดินดูแบบเขาตกแต่งห้องอะไรเงี้ยแต่ของเราอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าเขา แต่เราก็อยากจะเป็นเหมือนแบบคู่บ่าวสาวเข้ามาเนี่ยก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ได้ บางทีเราอาจจะเห็นรูปจากในอินเทอร์เน็ตมา save มาจาก Pinterest อะไรเงี้ยก็อยากจะมีพื้นที่ให้แบบลองเข้ามาดูของจริงว่ามันเป็นเหมือนอย่างรูปที่เราเห็นไหมเป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานอยู่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปขายแบบออนไลน์มากกว่าหรือเปล่า หน้าร้านอาจจะไม่จำเป็นต้องมีไหม นิวก็คิดว่ามันอาจจะขึ้นกับแต่ละธุรกิจด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของแต่งงานนิวก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันครั้งเดียวเนาะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็น่าจะแบบแวะมาดูที่หน้าร้านเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่า รวมถึงในเรื่องของการ์ดแต่งงานนะคะ มันไม่ใช่สินค้าที่ซื้อเสร็จแล้วจบเลย มันมีแบบขบวนการหลังจากนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการผลิตจัดส่งอะไรอีกมากมายเลยอะไรเงี้ยถ้าเรามีหน้าร้านน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า คู่บ่าวสาวก็จะได้มาพูดคุย แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ พอเป็นเรื่องของการแต่งงานเนี่ยผู้บ่าวสาวส่วนใหญ่ก็จะเตรียมการล่วงหน้า บางคนจองล่วงหน้ากันเป็น 6 เดือนเป็นปีหนึ่งเลยอะไรเงี้ยนิวก็รู้สึกว่าการที่เรามีหน้าร้านเป็นหลักแหล่งชัดเจน ก็จะทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจด้วยว่าจองไปอะร้านเราอะไม่หายไปไหนหรอกก็แบบตั้งอยู่ตรงนี้นี่แหละ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่นิวรู้สึกว่าหน้าร้านก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะณจุดนี้มันก็เลยเป็นจุดที่เราคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะลองเปิดสาขาเพิ่มดูไหมเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากขึ้นอยู่ในระยะที่ลูกค้าคู่บ่าวสาวสามารถขับรถมาที่ร้านได้เพื่อมาดูสินค้าจริงๆได้อะค่ะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเริ่มที่จะเปิดสาขาที่2คือที่จังหวัดชลบุรีค่ะแต่การไปเปิดหน้าร้านนะคะคือมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราไปเปิดปึ้งเปิดแล้วจบเลยคือมันมีเรื่องราวมากกว่านั้นเพราะว่าเราก็จะต้องมั่นใจใน process หลังบ้านของเราค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการประสานงานนะคะในเรื่องของการผลิตในเรื่องของโลจิสติกด้วยว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะจัดส่งไปที่สาขาได้โดยที่เราก็ยังสามารถควบคุมต้นทุนได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราก็พยายามพัฒนาในเรื่องระบบต่างๆก่อนที่เราจะไปเปิดหน้าร้านที่สาขาชลบุรีนะคะแล้วพอระบบเราเริ่มแบบอยู่ตัวแล้วคนในพื้นที่เนี่ยก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็เลยมีความมั่นใจที่เราจะไปเปิดสาขาที่3ต่อก็คือที่โคราชนั่นเองค่ะ ก็หน้าร้านนะคะนิวก็มองว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของ branding ภาพลักษณ์นะคะแล้วก็พื้นที่ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถรู้จัก Manita Wedding เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นรู้จักสินค้าของเรารู้จัก service ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะถ้าสำหรับส่วนตัวของนิวแล้วอ่ะนิวรู้สึกว่าการทำการ์ดแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของบริการอันดับหนึ่งเลยที่เราให้ความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าร้านคือเราก็มองถึง process ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านว่าเราจะทำยังไงที่เราจะ service ลูกค้าให้ดีที่สุดทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านแล้วก็รู้สึกประทับใจการบริการของเรามากที่สุดนั่นเองค่ะแล้วก็อีกส่วนที่สำคัญนะคะนิวคิดว่าก็คือพนักงานที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าคือเราอ่ะก็เปิดมาแล้ว10ปีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเข้าใจแบบผู้บ่าวสาวที่กำลังจะเตรียมตัวแต่งงานว่าเขามีเรื่องอะไรที่กังวลใจ อาจจะเป็นปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่แน่ใจเราก็จะช่วยลูกค้าเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้สามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี เราก็มีการอบรมการ training อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็มีนโยบายที่สำคัญที่สุดอะค่ะ ก็คือเราอยากให้ลูกค้าที่มาใช้บริการกับ Manita Wedding เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้ลูกค้ามีความสุขมากที่สุด มีความสุขในทุกขั้นตอนทุกกระบวนการที่ได้ทำงานกับ manita ค่ะ แล้วนิวก็คิดว่าด้วยส่วนนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เราพัฒนาในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทั้งในเรื่องระบบ ทั้งในเรื่องของตัวคนให้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่ service ของเราอะค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้า happy แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะถึงตอนนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะอยากรู้แล้วว่าหน้าร้านของ manita นะคะ เป็นยังไงมีคอนเซปต์การออกแบบแล้วก็การดีไซน์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนิวจะพาไปดูที่สาขาแจ้งวัฒนะค่ะว่ามีอะไรบ้างตามไปดูกันเลย เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะว่าหน้าร้านของ manita เนี่ยมีคอนเซปต์การดีไซน์อะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยอะค่ะ เราก็อยากให้พื้นที่ของเราอะค่ะ ค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่งๆนะคะ เราก็อยากให้มันมีความรู้สึก relax relax นะคะ feel คล้ายๆบอกว่าเอ้ยคู่บ่าวสาวกำลังมาเดทกันที่คาเฟ่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราอยากจะให้พื้นที่ของเราอะค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับหาแรงบันดาลใจในการทำการ์ดแต่งงานของคู่บ่าวสาวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นแกลเลอรี่หรือว่าในส่วนที่โชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแต่งงานที่ก็จะแบบมีเรียงกันเยอะมากหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างข้างหลังตรงนี้มันก็จะเป็นชั้นการ์ดแต่งงานนะคะ ที่แบบว่ามีของเยอะมากๆ รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบรรดาของชำร่วยต่างๆ ของรับไหว้หรือของตกแต่งเนี่ยก็คือจะมีทุกอย่างเลยนะคะ ที่แบบว่าให้คู่บ่าวสาวได้ลองมาจับของจริงลองได้มาดูนะคะ ว่างานของเราเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงตรงนี้ข้างหลังไปก็จะเป็นพื้นที่สำหรับให้ลูกค้าเข้ามานั่งคุยนะคะ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าอย่างที่นี่เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะมาถึงประมาณแบบอาจจะ 30 ถึง 60 คู่ถ้าเป็นช่วง high season นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีพื้นที่รองรับกว้างขวางนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับทีมงานของเราด้วยนะคะ ปัจจุบันเราก็มีการ renovate ชั้น 2 อยู่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าที่อาจจะมีจำนวนมากขึ้นนะคะในช่วง high season ค่ะ ซึ่งแต่ละสาขาของเรานะคะ ก็จะมีคอนเซปต์ในการดีไซน์ที่เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีในโซนแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็โซนในส่วนที่แบบจะสามารถนั่งคุยกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับร้าน Manita Wedding ถ้าใครเห็นแล้วอยากจะลองแวะมาหาแรงบันดาลใจนะคะ ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้เลย ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจอยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามค่ะว่าซีรีส์ 10 ปีในตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ